เอ้ยพี่น้องผม สายจมครับสายจม สายจมแล้วสายจมแล้ว นี่นี่โอ้ ปอดอุ้มดินครับผม โอ้โหบักใหญ่แน่นอน ใหญ่แน่นอนละ นี่นี่นี่สังเกตสายครับ ปาดปาด เอ้า คือย่านมานี่ โอ้ ใส่ละโอ้นั่นไง นี่พี่น้องผม ต้องลุ้นต้องลุ้น โอ้โหโอ้ อูดอูดอูด ไปยังวะ โอ้โห หยุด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  ปาด โอ้โห ปาด ของใจครับผม โอ้ อืด อูน โอ้ เอาเร็วงานนี้ งานนี้มีเฮ อุ้ย ปาดลายทำไทย เอาพี่น้อง โอ้โห ใจเย็นโอ้โห พุ่นพุ่นพุ่น เอาขออนุญาตตักก่อนเด้อพี่น้อง แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจังว่ากันเรียบร้อยแล้ว โอ้ยบักกระสูบไง ปาด ใส่สองโลแล้วครับพุ่นนะ พืด เอาก็เคยเห็นนะครับพี่น้องผม ประสูตรยังสิใหญ่ปานนี้ <laughs> โอ้ ได้การพุ่นนะ ปลาตัวนี้ใส่สองโลนะครับเบิ่งมือหลวด กำหัวบ่หุ่มเลยไหม สุดยอดครับผมเว้ยได้การอลังการ อลังการงาน สร้าง ปลดตะขอกัน ปลดยากแท้ เอา เอาเรียบร้อยครับผมพี่น้องปลดตะขอว่าท่านใด ขออนุญาตปลดจากข้าวก่อนนะครับพี่น้องถือว่าหมานแล้วเด้องานนี้เด้อ สุดยอดแล้วสุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาจะมีเบิ้งผลงานถึงหกนะครับเต็มเต็มเลย แล้วก็ปลานี่พี่น้องเอ้ย เพิ่งเพิ่งเคยมานะครับเพิ่งเคยเจอ หลังจากตั้งแต่เกิดได้ไงมานะครับบ้านจานวูบ่เคยมีนะครับปลานี่ นี่แหละเพิ่งเห็นปีแรกนะครับ อ๋อหนอกบักย่างไง ขั้นมันธรรมดาก็เอื้อนว่าปลากระสูบละขั้นมันบ้านจานวู ปลากระสูบมันจะมีจุดดำๆอยู่เครื่องโตไหม นี่มันจะมีจุดดำๆอยู่นี่นะครับขั้นมันปลากระสูบบ้านบ้านผม แต่ว่านี่จักมาจังใดนะครับนี่ หางก็เป็นแบบนี้อีกมีมีขีดดำ กลางแดง ขอบขาว โอ้ยเกิดมาเพิ่งเคยเห็นครับแถวบ้านผมเพิ่งมีนะครับพี่น้องผม บักยางไงนะครับกินเหยื่อสวบ สุดยอดเกือบสองโลนะครับปลาตัวนี้ สุดยอดแล้วนะครับพี่น้องผม เอาฝากพี่ต้นน้องไว้ซ้ำนี่ละนะครับโอ้